พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อ สิ่งใดที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูนะคะ คือสิ่งใดนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ให้ขอมาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้นะคะ สิ่งใดที่จะเข้ามาทำให้คนที่ผ่านมาดูคลิปคลิปนี้ใจฟูครับพี่ไพ่ขอให้บอกทีนะคะ พลังงานสดนะคะ โอ้โห Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญใจฟูแน่นอนอะ่ะ เพราะว่ามีคนกำลังเดินทางมาหาคุณ มาอาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้นะคะ มามอบเงินทองให้คุณ มามอบทรัพย์สินให้คุณอะ่ะ อัศวินถือเหรียญคือความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ หรือว่ามีผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนให้การสนับสนุน หรือว่ามีคนเดินทางมาหาคุณนำทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณ หรือว่าอาจจะได้เจอคู่ อาจจะได้เจอคู่คนทางไกลนะนำทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณนำสินสอดก้อนใหญ่มาให้คุณก็ได้นะ คุณจะมีความสุข คุณจะมีชีวิตที่ดีนะแม่หมอว่ากินดีอยู่ดี คุณได้เจอคู่มีคนใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณมามอบเงินทองให้คุณมาเป็นสายเปย์หรือว่ามามอบ สินสอดทองมั่นก้อนใหญ่ให้คุณก็ได้นะคะนะอัศวินถืออัศวินเหรียญอัศวินเหรียญนะคะ เดินทางมานะ อะไรอีกคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวย แต่ว่ามีคนหยิบยื่นให้นะคะ โอเค อะไรอีกใจฟูแน่นอนผิดเออเป็นเหรียญจริงๆอ่ะเป็นเด็กเหรียญความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์แม่หมอว่านะ อาจจะมีเด็กให้โชคลาภคุณก็ได้นะ คุณจะได้โชคลาภก้อนใหญ่จากเด็กก็ได้นะคะแม่หมอว่า หรือว่าในบางคนอ่ะอาจจะ อยากจะทำธุรกิจอาจอยากจะขยับขยายงานอะไรอย่างเงี้ยคุณมีโอกาสได้เติบโตนะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะธุรกิจของคุณนะสร้างรายได้ให้คุณนะคะแม่หมอว่าถ้าเคยอยากจะเปิดธุรกิจ1สาขา2สาขาอะไรอย่างเงี้ยทำได้เลยนะแม่หมอว่าเพราะว่า รายได้เข้ามา ก้อนใหญ่นะมั่นคงนะแม่หมอว่านะคะ หรือว่าอาจจะได้โชคลาภจากเด็กก็ได้นะคะ ใครมีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพลิกออกมาเพราะอยากพลิกออกมา สองเหรียญแม่หมอคิดว่าสองเหรียญ มีโอกาสที่ได้เจอคู่เหมือนกันนะคะแม่หมอว่าใครพลังงานของคนที่จะมีคู่เข้ามานะ คู่แบบ คนทางไกลนะคะนำเงินนำทองมาให้คุณนำความสุขมาให้คุณน่ะ แม่หมอว่าชีวิตคุณจะมีความสุข balance บางคนน่ะ เนี่ยถ้าใครอ่ะมีปัญหาด้านการเงินอยู่นะการเงินคุณจะไหลเข้ามาแบบทำให้คุณคล่องตัวในการเงินนะคะ จับจ่ายใช้สอยได้อย่างมีความสุข หรือว่าบางคนคุณจะได้เจอคู่นะคะสองเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญสองเหรียญบางคนอาจจะได้เจอคู่แม่หมอว่านับถอยหลังนะนับถอยหลังจริงๆอ่ะได้เจอคู่ที่ทำให้คุณมีความสุขคู่ที่เป็น balance balance กันได้เลย คู่เขาคุณกับเขาอ่ะเป็นคู่ที่ balance คู่ที่มีความสุขนะคะ ชีวิตคุณเหมือนจะสวยงามมากๆแม่หมอว่าเนาะคนคนนี้จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีความสุขสดใสนะเปล่งประกายออร่ามากๆอ่ะมีความสุข อะไรอีกคะ เรื่องอะไรที่จะทำให้คุณใจฟูอีก เรื่องอะไรอีกคะ 10ไม้10ไม้สำรับนี้แบบไม่เหมือนคนแบกไม้นะคะเหมือน original อ่ะ10ไม้สำรับนี้คือ คุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาการงานใหม่ๆเข้ามา เนี่ยโอกาสที่ทำให้คุณมีรายได้หลายช่องทางการงานหลายช่องทางก็ได้แม่หมอว่าคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนนะรับสิ่งดีๆแน่นอนอ่ะคุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะแม่หมอว่าคุณเห็นไหมอ่ะมันมีแสงสว่างในชีวิตเนี่ยมันมีความสุขนะแม่หมอว่านะหิวใจได้เลยอ่ะไพ่ใบนี้เหมือนเราอาจจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะการงานเข้ามาทำให้เรามีรายได้เข้ามาเพิ่มพูนอ่ะแม่หมอว่านะการเงินคุณคล่องตัวจริงๆอ่ะนะคะอาจจะมีงานเข้ามาหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณมีรายได้เข้ามามีเงินใช้คล่องมืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณนะมานำความสุขให้คุณมานำทรัพย์สินให้คุณก้อนใหญ่ก็ได้นะคะอ่านอีกใจฟูแน่นอนอ่ะ อ่านอีกคะ สิ่งใดอีก สามดาบ สามดาบหมดทุกข์หมดโศกนะแม่หมอว่านะหมดทุกข์หมดโศกอะไรที่เราเครียดอยู่ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ดีนะ ทำให้เรามีความสุขใจฟูนะแม่หมอว่านะ อะไรอีกคะ The Fool มันมีความสุขจริงๆนะ The Fool คือไพ่ของ set zero ชีวิตใหม่อ่ะชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่อิสระมีความสุขอ่ะแม่หมอว่าอาจจะหลุดพ้นจากภาระหนี้สินหลุดพ้นจากความทุกข์ทำให้เราสบายใจอ่ะนะคะแม่หมอว่าเนี่ยอาจจะได้บางคนอาจจะได้เดินทางไกลก็ได้นะใครมีโปรเจกต์ทำงานต่างประเทศหรือว่า เดินทางไปหาแฟนที่ต่างประเทศหรือว่าย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศคุณมีโอกาสได้เดินทางนะแม่หมอว่าคุณอาจมีโอกาสได้พบคนทางไกลจริงๆนะแม่หมอว่านะเป็นคนทางไกลเป็นคนต่างชาติก็ได้นะกำลังเดินทางหาคุณอาจจะพาคุณไปท่องเที่ยวพาคุณไปพักผ่อนหย่อนใจมีความสุขอะไรเงี้ยเดินทางได้ทั้งนอกทั้งในประเทศไทยอ่ะนะคะแม่หมอว่าทั้งในประเทศและนอกประเทศนะมีโอกาสได้เดินทางนะคุณอาจมีโอกาสได้เจอคู่จริงๆอ่ะนะคะ อะไรอีกคะ มีใครเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนอ่ะ King of Pentacles ความมั่งคั่งความร่ำรวยแน่นอนอ่ะนะคุณจะได้สายเปย์ตัวพ่อตัวแม่พ่อบุญทุ่มอ่ะราชาถือเหรียญไม่ธรรมดาแล้วก็อัศวินถือเหรียญคุณเห็นไหมมีแต่คนนำเงินนำทองมาให้คุณอ่ะคุณจะมีความสุขคุณจะอยู่บนบัลลังก์ของความมั่งคั่งร่ำรวยเห็นไหมขนาดเหรียญข้างหลังเห็นไหมคะเป็นแบบเหรียญใหญ่มากอ่ะคุณจะมีความสุขอยู่ดีกินดีมั่งคั่งร่ำรวยมีเงินมีทรัพย์สินนะคนคนนี้เข้ามาเปย์คุณเข้ามา support คุณทำให้คุณมีความสุขมีความสบายใจอ่ะนั่งอยู่บนบัลลังก์เงินบัลลังก์ทองจริงๆอ่ะนะคะคุณได้เจอผู้ชายสายเปย์เขาเป็นคนที่มีเงินมีฐานะหรือว่าบางคนอ่ะ เป็นชาวต่างชาติได้เลยจริงๆอ่ะนะคะเพราะว่าพ้องกับชาวต่างชาติเนาะเพราะว่าคิงเหรียญเนี่ยเป็นชาวต่างชาติแล้วก็เป็นพ่อบุญทุ่มเป็นสายเปย์นะ เป็นคนที่หล่อหล่อแล้ว handsome ด้วยแม่หมอว่าเป็นคนที่หล่อเป็นคนที่ handsome เป็นคนที่หุ่นดีมี six pack นะคนคนนี้นะคะหล่อหล่อมีเสน่ห์นะแม่หมอว่ากำลังเดินทางมาหาคุณนะอาจจะมาแต่งงานกับคุณนะมามอบสินสอดให้คุณก็ได้ทำให้คุณหมดภาระหนี้สินเห็นไหมหมดภาระหนี้สินทำให้คุณมีความสุขอิสระมีความสุขกายทั้งกายทั้งใจเดินทางท่องเที่ยวเขาพาคุณไปท่องเที่ยวมีความสุขไปเที่ยวที่คุณสบายใจอะนะคะเป็นคู่แน่นอนนะคะใจฟูแน่นอนคนคนนี้เข้ามา ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยอะนะคะ ในบางคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบ ใหญ่โตอะไรเงี้ยได้เป็น CEO ได้ขยับขยายงานมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ทำช่องของตัวเองเยียวยาผู้คนอะไรอย่างเงี้ยให้ความรู้ผู้คนนะคุณจะปังมากอ่ะคุณจะมีความสุขอ่ะด้านการงานคุณสำเร็จนะคะ อาจจะมีโอกาสได้แต่งงานนะไพ่หกไม้นะได้แต่งงานจริงๆได้สินสอดก้อนใหญ่มาที่แม่หมอบอกอ่ะคนคนนี้อาจจะหอบสินสอดก้อนใหญ่มาให้ก็ได้อาจจะหอบสมบัติมาให้คุณก็ได้อาจจะหอบเพชรนิลจินดามาให้คุณก็ได้อาจจะแบบเข้ามาทำให้คุณได้ซื้อ รถใหม่ป้ายแดงก็ได้นะได้ซื้อบ้านก็ได้นะได้ซื้ออสังหาก็ได้คุณมีเขาเรียกอะไรเฉลิมฉลองแน่นอนนะคะแม่หมอว่านะความสุขนะคะใจฟูแน่นอนอ่ะขอยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่งนะคะ โอ้โหกระเด็นมา2ใบเอาไปเลยนะ2ใบ3ใบเนาะ กระเด็นมา3ใบ Tower โอ้คุณได้เจอคู่จริงๆเขามาแล้วนะคู่ของคุณ Queen เหรียญ Queen เหรียญ อ๋อคุณจะหลุดพ้นชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแบบปุบปับฉับพลันนะคะแม่หมอว่าปุบปับฉับพลันแน่นอนอ่ะเพราะว่า Six of Swords 6ดาบคุณจะหลุดพ้นไปจากความทุกข์หลุดพ้นจากวิบากกรรม move on ได้จากสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์อะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้จะพาคุณข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้แม่หมอว่านะคนคนนี้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณหรือว่าคุณอาจจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาเขาก็ได้เนาะแล้วก็คุณจะได้เจอคู่จริงๆเนี่ยเห็นไหมคะ King of Pentacle แล้วก็ Queen of Pentacle นี่คือคู่บุญคู่บารมีนะคะคู่ที่ คู่ศีลเสมอกันคู่ชีวิตคู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะคู่ชีวิตคู่สร้างคู่สมนะคู่ที่มาทำให้มีความสุขอะมาเขาเรียกว่าอะไรอะมาทำให้มีความสุขมาทำให้คุณแบบกินดีอยู่ดีมั่งคั่งร่ำรวยอะคุณได้เจอคู่จริงๆแล้วคุณก็เป็นราชินีถือเหรียญอะคุณก็นั่งอยู่บนบัลลังก์เงินบัลลังก์ทองอะนะคะมีความสุขแน่นอนเป็นเหมือน The Star ไปเลยอะคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะมีความสุขกายสุขใจอะมีชีวิตที่ดีแน่นอนแม่หมอว่านะและเปลี่ยนแปลง The Tower อะปุบปับฉับพลันเปลี่ยนแปลงไปสู่เส้นทางที่ดีอะเส้นทางที่มีความสุขนะคะใจฟูแน่นอนอ่ะเพราะยังไงคุณได้เป็นคู่คุณได้มีคู่เป็นคนที่มีเงินมีทรัพย์สินนะคุณจะมีความสุขอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ นั่งเป็นมหาราณีได้เลยเป็นมาดามได้เลยนะคะเป็นมาดามที่ สายมีสามีสายเปย์อ่ะ support ให้คุณทุกอย่างอ่ะคุณจะมีความสุขคุณจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยคุณอาจจะมีเงินช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือพ่อแม่ญาติพี่น้อง เนี่ยคุณมีโอกาสที่เป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะคะเพราะคุณมีสามีเป็นพ่อบุญทุ่มเป็นสายเปย์จริงๆอะและคู่บุญคู่บารมีแน่นอนนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันอะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะปุบปับฉับพลันจริงๆอะนะคะหลุดพ้นจริงๆอะบางคนได้มีโอกาสได้เดินทางไกลบางคนมีโอกาสได้ย้ายถิ่นฐานบางคน อาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะทุกอย่างในชีวิตคุณจะ perfect สมบูรณ์แบบจริงๆอะนะคะได้เจอคู่ที่ทำให้คุณมีความสุขอะทำให้คุณแบบนั่งกินนอนกินนะคะนั่งกินนอนกินมีเงินเหลือเก็บเหลือทำบุญเหลือแบ่งปันทุกอย่างนะคะในชีวิตของคุณน่ะนั่งเป็นมหาราณีได้เลยเป็นมาดามได้เลยจริงๆอ่ะคู่ของคุณกำลังมานะใจฟูแน่นอนอ่ะ คู่ที่ไม่ธรรมดาคู่ที่เป็นเศรษฐีมีเงินนะแม่หมอ confirm นะเพราะว่าเขาเป็น king เหรียญแล้วก็ราชินีเหรียญนะคุณจะนั่งกินนอนกินแบบสบายนะแม่หมอว่าสบายมากๆเขากำลังเดินทางมานะมามอบเงินให้คุณมามอบความสุขให้คุณนะคะคู่บุญคู่บารมีของคุณนะมันมีแต่เงินมันมีความสุขอะชีวิตคุณหลุดพ้นแล้วจริงๆอะนะคะความสุขเข้ามาเยือนนะคู่ของคุณกำลังจะมาจริงๆคู่แท้คู่บุญคู่บารมีแบบปุบปับฉับพลันนะคะอุบัติเหตุรักจะเกิดขึ้นคู่แท้ soulmate กำลังมานะหัวใจฟูแน่นอนรับเอาไปได้เลยนะคะไม่มีเหตุบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้พี่ไพ่ดึงคุณมานะคะโชคดีค่ะ